อะไรกลับแล้วเหรอ กูนี่งงเลยครับ แล้วที่บอกจะลอบฆ่ากูอะกูกูกูกลัวตั้งนานนะกูกูปัดไปกูมองข้างหลังไปกวาดไปมองข้างหลังไปเมื่อกี้ <laughs> เออทาจิบาน่าลืมอะไรเปล่า ลืมฆ่ากูเปล่า <laughs> ไปซะละ ไม่น่าลืมฆ่ากูเลย <laughs> สงสัยคนลืมแล้วมั้งเออช่างมันดีกว่ารีบเก็บอุปกรณ์ได้แล้วที่ได้กลับบ้านที่ รู้จะแอบดักที่ระเบียงกูพารานอยมากตอนนี้ ที่สุดปลายทางเดินมีเงาดำปรากฏอยู่บนพื้น สังเกตดีๆเป็นผู้หญิงผมยาวถือมีดเตรียมจู่โจม อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะมีชายกระโปรงโผล่มาด้วย นี่คือการลอบสังหารของเธอกันเหรอทาจิบาน่า เป็นนักฆ่ามือสมัครเล่นจริงครับมองให้ปล่อยให้มองออกด้วยนะ โอเคเดี๋ยว save กัน เรารู้ตัวแล้วทาจิบาน่ารอดักโจมตีที่มุมทางเธอเราจะ <laughs> ปล่อยเธอดักต่อไปออกประตูหลังมัน น่าสงสารน่ะเขาสาพยายามจะดักฆ่าเราอ่ะเรารู้แล้วเรายังปล่อยให้เขารอเดี๋ยวเธอก็รอเกอร์หรอเออ ถึงแม้เธอจะฆ่าเราแต่ปล่อยให้รอเกอร์ก็น่าสงสารนะเข้าไปทักหน่อยแล้วกันเฮ้ยหวัดดีรอนานวะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันเริ่มหาไป เออทำอะไรอยู่เหรอทาจิบาน่า <gasps> สะดุ้งดังเฮือกแต่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินนะ ต้องให้กูเดินไปมองหน้ามันเนี่ย <laughs> เออถ้าไม่ออกมาฉันจะกลับอีกทางแล้วนะ ทาจิบาน่ารีบโผล่มาด้วยสีหน้าตื่นตระหนกสุดขีด คุณรู้ได้ยังไงคะทั้งที่แผนการที่ฉันสมบูรณ์แบบขนาดนั้น <laughs> น่ารักว่ะ <laughs> นี่สมบูรณ์แบบแล้วเหรอ เออนี่เท่ากับเธอพลาดแล้วสินะเออเอาโอเคงั้นก็พลาดแล้วก็ขอตัวกลับก่อนนะ <laughs> สมแล้วที่เป็นเป้าหมายของดิฉันไม่ธรรมดาจริงนะคะ ไม่หรอกนี่มันธรรมดาสุดๆเลยอ่ะนะ เข้าใจแล้วค่ะวันนี้ฉันจะยอมลามือไปก่อน คือก็ตอนนี้ก็อยู่สองต่อสองอ่ะไม่มาซึ่งซึ่งหน้าหน่อยอ่ะ ก็อ๋อเขาเขาบอกจะลอบฆ่าใช่ไหมอ๋อลอบลอบฆ่าแต่ลอบฆ่าโอเค พยายามลอบต่อไปนะ ฆ่าเลยไม่ได้อะโอ้ต้องลอบด้วยเหรอเอาแล้วแต่แล้วกัน <laughs> แต่วันนี้ที่ฉันจะไม่ยอมให้เป็นแบบนี้แน่นอนค่ะไอ้พรุ่งนี้นะ ถุย <laughs> โอเคนะ <laughs> อะไรของเธอเนี่ย ไม่ค่อยจะลงมือมาลงมือตอนเช้าหน่อยก็ได้มั้งเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยเผื่อตูจะตกใจบ้างอะไรอย่างงี้นะ อันสวัสดิ์ Bankgarmo ไว้เขาสะอาดเรียบร้อยดีไหมอ่ะอืมก็โอเค ทาจิวาน่าดักรอจะฆ่าฉันตรงระเบียงทางเดินก่อนกลับบ้านนะอืม อ้าวเผลอเผลอหลุดปากไป <laughs> มุกนายนี่จี้เป็นบ้าเลยแต่จะชอบนะทาจิบาน่าพยายามจะฆ่านายฮึคิดได้ยังไงเนี่ย อืม ก็ช่างมึงแล้วกัน <laughs> กูก็พูดไปงั้นแหละเพราะกูรู้ว่ามึงก็ไม่ได้อะไรจริงจังอะไรไงกูถึงได้กล้าพูด แม่งพูดอะไรแม่งก็ไม่เคยเชื่อกู ทาจิบานะนั่งอ่านหนังสือบนโต๊ะอย่างสงบเสงี่ยม คนเยอะไม่กล้าอยู่แล้ว ไม่คิดไม่แต่จะสนใจไม่แต่จะมองเราด้วยซ้ำกลายเป็นกูพารานอยอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> เอายังวะเอายังวะ <laughs> ดูสีหน้าของเธอยังอารมณ์เสียอยู่อ๋อโอเคโอเคปล่อยเธอทำใจไปกัน <laughs> ดูเธอจะวางกับดักไว้อันแน่ ก็ไม่มีนี่สงสัยคิดมากไปเองกูพารานอยอยู่คนเดียวจริงๆกันเนี่ย <laughs> ทุกคนประจำที่กันได้แล้วค่ะโฮมจะเริ่มแล้วนะอืม ครับค่ะ <laughs> หืม The fuck คิดไปหรือเปล่ารู้สึกเหมือนทาจิบานะใส่ยิ้มมาแวบหนึ่ง เจ้ากูแล้วเหรอเฮ้ยอะไร อ๋อยัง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  <laughs> อุตส่าห์เตรียมตัวเตรียมใจพร้อมเลย <laughs> งั้นพักเที่ยงกันแค่นี้อ๋อคราวนี้จะมาพักเที่ยงโอเคเดี๋ยวมาต่อกันตอนคาบบ่ายนะคะ Bankgarmo กินข้าวกันเถอะฉันหิวเป็นบ้าเลยอ่ะ รอแป๊บนะ เอ๋ นายหาอะไรเหรอ เออข้าวกล่องฉันน่ะสิมันหายไปไหนไม่รู้ วางยากูเปล่าวะ <laughs> แน่ใจเหรอไม่ได้ลืมออกมา แน่นอนอยู่แล้วฉันจะเอาใส่ไว้ใต้โต๊ะตอนเข้าเรียน อ้าว Bankgarmo ไม่ได้เข้าไม่ได้เอาข้าวกล่องมาเลยคะ <laughs> เออดูออกง่ายเว้ย เดี๋ยวก่อนนะทำไมรู้สึกทำไมทำไมจับกลคุณเธอ คุณยังอีกยาวไกลนะ <laughs> ที่จะได้เป็นนักฆ่ามืออาชีพ ไม่จริงเลยค่ะวันนี้ดิฉันทำข้าวกล่องมาเยอะไปหน่อยถ้าไม่ละเกียดมาทานด้วยกันไหมคะ ตอนนั้นเองที่ผมเหลือบไปเห็นในถังขยะท้ายห้องมีข้าวกล่อง เอาไปทิ้งข้างห้องด้วย ทำไมไม่เอาไปทิ้งไกลๆหลักฐานข้าวโอ้ น่ารักนะเรา <laughs> ฝีมือเธอแน่นอนนะ ว้าวพอดีเลยวันนี้ก็นั่งกินกันที่นี่ซะเลยสิ หืม มีอะไรเหรอ Bankgarmo เปล่าฉันนึกว่านายจะรับไม่ได้เหมือนทุกทีสิ อืมเห็นกูจูจีกันแล้วรับได้แล้วเหรอ ฮ่าตอนนี้ฉันมีภูมิต้านทานระดับสูงแล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่านายจะมีอีเวนต์แบบไหนฉันก็รับได้หมดแหละเออ เออมาดูกูว่า โอ้โหเวทเป็ด โอเคกูรู้แล้วว่าความต้านทานมาจากไหนนะโผล่มาทีนี้กูสะดุ้งเลย งานขอฉันร่วมวงด้วยคนนะจ๊ะโทชิโอคุง <laughs> มัดเทพเจ้าดาวหนึ่งอาตา เนื้อ อ้าวไหนบอกว่าต้านทานแล้วไงวะยังไม่ชินอีกเหรอ งั้นตกลงตามนี้นะคะ อืมกล่องข้าวค่อนข้างหรูเลยเนี่ย โอ้โห น่ากินจังอะสมแล้วที่เป็นคุณทาจิบานะ ขอบคุณค่ะ ตัวลงก็กลายเป็นสี่คนกวนสี่คนนี้มาสนิทสนมกันดื้อๆใช่ไหม ดีจังเลยนะคะ ฉันทานแต่ไข่ดิบเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ เฮ้ไข่ดิบอะ ก็พวกนักฟิตเนสมันจะชอบตอกไข่แล้วกินทั้งฟองใช่ไหม <laughs> สมแล้วที่เป็นจูนิเบียวนะ ผมชอบนะเออผมก็หมั่นไส้ความน่ารักของเรื่องจูนิเบียวเหมือนกันเอามาทำอย่างนี้ผมชอบอะ <laughs> มาค่ะ มันดีต่อการบำรุงกล้ามเนื้อและทำให้ระบบเผาผลาญของร่างกายทำงานได้ดีอีกด้วย น่าจะเผาให้แรงกว่านี้ <laughs> เผาแรงกว่านี้มันก็ไม่ไหม้หรอกโทชิโอไม่ต้องหวังหรอก <laughs> พูดอะไรหรือเปล่าคะโทชิโอคุ ถ่ายนะครับแง่ แล้วนายไม่กินเหรอ Bankgarmo คุณจะจิวน่าอุตส่าห์แบ่งให้กินแล้วนะ เออถ้าเกิดแบ่งกันมารอบโต๊ะอย่างนี้จะรู้ได้ไงว่าจะวางยาพิษแบบไหนเพราะว่าไอ้โทชิโอกับ ไอ้กล้ามเขาก็กินด้วยนะ <laughs> ฉันกำลังคิดอยู่ว่ายาพิษแม่งอยู่ตรงไหน <laughs> Bankgarmo ขอบคุณด้วยชิ้นนี้ค่ะแล้วเกิดชื่อเราสักคำนะคะโอเคนะกูรู้เลยว่าชิ้นนี้ไม่มียาพิษเนี่ย <laughs> ไม่ต้องเดาแล้วนะ อืม ทาจิบาน่าใช้ตะเกียบคีบไส้กรอกยื่นมาจอดตรงริมฝีปากเรา เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิด ก็เขาก็เคยบอกอยู่ดีว่าเขาจะไม่กล้าฆ่าเราต่อหน้าคน ถ้าเกิดวางยาพิษต่อหน้าไอ้โทชิโอะกับนักกล้ามันจะเป็นอะไรที่ ต่อหน้าไปป่ะเขาบอกจะลอบฆ่าไม่ใช่เหรอ นี่ทีนั้นทั้งห้องส่งเสียงเชียร์กันหนาหูแต่คนใหญ่เรากินไส้กรอกชิ้นนี้ใจจะขาด เอาแล้วไงครับนี่เป็นช้อยที่ค่อนข้างยากอะไรเงี้ย ทาจิบาน่าก้มหน้าลงสร้อยรอยยิ้มเล็กๆเอาไว้กูรู้อยู่แก่ใจแท้ๆนี่คงเป็นแผนของเธอใช้แรงกดดันจากคนอื่นเพื่อบังคับให้เรากิน <laughs> พัฒนาขึ้น <laughs> แต่ถ้าเราไม่กินคนทั้งห้องคงประณามว่าเราทำร้ายจิตใจผู้หญิง ร้ายว่ะเยี่ยมเยี่ยมชอบชอบแบบนี้ชอบมาก ทำไงดี มีแค่สองทางเท่านั้น ผมว่า ถ้ากินแล้วตายมันผมว่ามันง่ายไป ถ้าไม่กินดูจะเป็นเป็นการปฏิเสธน้ำใจ ต่อหน้าคนอื่นถ้าเราไม่กินนี่คือทาจิบาน่านี่จะเป็นอะไรที่น่าอายนะเพราะว่าคนดูอยู่แล้วเราปฏิเสธไปอ่ะ จะเป็นอะไรที่น่าแตกมาก มันจะเป็นการทำร้ายจิตใจทาจิบาน่ามากถ้าไม่คิดว่ามีเรื่องนักฆ่านี่ผมจะไม่ทำแน่นอนแต่มันมีประเด็นว่าเราจะโดนลอบฆ่าเนี่ยดิ แต่ทำไมผมมีลางสังหรณ์ว่าเขาจะไม่ฆ่าเราแบบเปิดเผยไม่ใช่เหรอ ถ้าเกิดวางยาพิษต่อหน้าคนอื่นนี่มันจะง่ายไปวะผมว่า หรือว่าจะมาหลอก ผมว่าผมจะเลือกกินนะ เพราะผมคิดไม่คิดว่าเราจะตายง่ายๆจากขนาดนี้หรอก ไม่น่าจะกล้าวางยาเราต่อหน้าคนเยอะๆ มาดิ กินก็กิน เป็นไงเป็นกัน มา งอก ตายแน่ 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 เดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะ อร่อยแฮะ เอ๊ะเป็นไงล่ะ ผมบอกแล้วว่าเธอไม่กล้าฆ่าเราต่อหน้าผู้คนหรอก มันต้องเป็นทริคอะไรสักอย่างแน่นอน จะจริงเหรอ อ่ะ นี่ฉันหมายถึงคุณรู้สึกอะไรบ้าง หรือว่าจะลืมวางยาวะ <laughs> อ้าว อ้าว โอเค ไม่นะ เขาว่ามันก็อร่อยดี เอามาอีกก็ยังได้เนี่ย คาจิบานะมองหน้าเราสลับกับข้าวกล่องของตัวเองครับแล้ว <laughs> ลืมแน่ๆเลยวะ น่ารักกว่าอย่างเงี้ย แล้วก็บ่นพึมพำออกมาโดยมีแค่เราเท่านั้นที่ได้ยิน บ้าน่ะแล้วคุณจะเป็นอัมพาตไปแล้วนี่ เดี๋ยวนี้เราจะลอบสังหารเขาต้องไปห้องพยาบาล อ๋อกะว่าจะวางยาเราให้เป็นอัมพาตแล้วก็ไปที่พาไปโรงพยาบาลแล้วก็สังหารตรงนั้นเดี๋ยว แผนดีนะ แต่เกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> นั่นแผนเหรอ ก็ฟังดูยุ่งยากดีอะ แล้วตอนที่จะไปห้องพยาบาลเธอก็จะแบกเราไปอะ <laughs> ลำบากเนาะ <laughs> วางยาพิษให้ตายในขั้นตอนเดียวง่ายกว่าไหม ก็อย่างที่บอกไปพระเอก มึงไม่เก็ตนางเอกเลย มันจะวางแผนฆ่ามันต่อหน้าไม่ได้ มันต้องลอบฆ่า เข้าใจคำว่าลอบฆ่าเปล่า เออ ผมจะเข้าใจนางเอกอยู่เลยเนี่ย เออ เมื่อเริ่มสับสนทาจิบานะก็เริ่มใช้สายตาไล่หาไส้กรอกอายาพิษทีละชิ้น อย่าบอกนะว่าลืมว่าชิ้นไหนมียาพิษอีกอะ <laughs> ปล่อยเธอไปก่อนดีกว่า ดูท่าทางมีความสุขจริงนะที่กินอาหารฝีมือคุณทาจิบานะเนี่ยไม่เสียชาติเกิดแล้ว โทโยทำหน้าเจ้าเล่ห์ มึงไม่สนในกล้ามที่อยู่ข้างๆมึงเนี่ย <laughs> กูยังกลัวเลยเนี่ย เฮ้ยพอพูดอะไรของนาย ฉันแค่โล่งใจแต่หาก ที่ยังไม่ตายนะ <laughs> แหละถึงยังไงก็ยังได้ใช้ดีอ่ะฉันอยากกินอาหารฝีมือผู้หญิงคนอื่นนอกจากแม่ตัวเองบ้างจัง กลางข้างๆมึงเงี้ย กูหญิงเปล่าวะ เออว่ะกูเพิ่งสงสัย กินไข่ดิบของฉันไหมโทชิโอคุง อย่าไม่ใกล้ฉันนะเว้ย เห็นทาจิบาน่าไล่นับไส้กรอกอยู่นานสองนานก็อดสงสัยไม่ได้ ลืมแน่ๆเลยมึง เออ เจอยังอะ <laughs> เจอเลยค่ะ ที่ฉันเผลอวางสลับตำแหน่งกันก่อนไปจะทำไข่ม้วนของโปรดค่ะ อืม ตอบแบบมันไม่คิดเลยเนาะ <laughs> ทาจิบาน่าคีบไส้กรอกมาให้เราดู <laughs> โมเอะอะ ฉันว่าไม่ใช่หรอกเธอจำผิดอันแล้วนี่นี่นะไปชิ้นนี้มากกว่า ไม่ใช่นะคะ ชิ้นที่ดิฉันคีบอยู่เนี่ยถูกต้องแน่นอนค่ะ ดูยังไงก็ไม่ใช่หรอก เธอพูดเองแท้ๆนะว่าสลับตำแหน่งกันก่อนทำข้าวไข่หวานของโปรดอะบางทีเจออาจสลับอีกก็ได้นะ อืมมีเหตุผลค่ะเดี๋ยวฉันก็ยังยืนยันว่าเป็นชิ้นนี้นะคะ ไม่ไม่ไม่ฉันว่าฉันไม่ใช่หรอก ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ดิฉันบอกว่าใช่มันก็ไม่ใช่สิคะว่าฉันบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ดีทำไมไม่เชื่อลองกินดูดี <sighs> ยำอืมเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวฉันจะไปอัมพาให้ดูค่ะ เฮ้ย น่ารักออกมาเลย โอ้ย กูจะร้องไห้ แม่งเอ้ย คนบ้าอะไรจะขนาดนี้วะ จู่ๆทาจิบาน่าก็ตัวแข็งเป็นหินก็ลงลงเพชร ไม่นึกเลยว่าจะหลอกง่ายขนาดนี้นะ ถ้าเกิดรอดตายอีกวันแล้วสินะ คนที่นั่งกินข้าวอยู่ในห้องก็เอาแต่จ้องเราไม่กระพริบตา แม้แต่ทูโจกับโคจิมะก็ยังมึนงงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ถึงคราวพระเอกจะต้องแบกนางเอกไปที่ห้องพยาบาลแทนใช่ไหม คงปล่อยให้เธอนอนอยู่ตรงนี้ไม่ดีแน่ๆเลย อืม ช่วยไม่ได้แฮะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปห้องพยาบาลเองนะ โอเค อืม <laughs> กลายเป็นว่ากูต้องแบกมาเองใช่ไหม <laughs> เออ ขอรบกวนด้วยนะครับ ปกติห้องพยาบาลจะมีอาจารย์ประจำอยู่ แต่ดูเหมือนว่าเขาเองก็ต้องพักกลางวันเหมือนกัน อ๋อ โอเค ระวังทาจิบาน่าลงบนเตียงคนไข้ เธอเหลียวมองเราตาไม่กระพริบแก้มทั้งสองข้างออกสีแดงหน่อยๆ <laughs> พอเราสบตาเข้าจังๆเธอก็เหลสายตาอีกด้านหนึ่งอือฮึ ถ้าเราตัดสินใจต่อลำบากขึ้นมานิดหน่อย <laughs> เอาไงต่อดีอะอ๋อเดี๋ยว save ก่อน โหเออที่ผมมาไกลนี่เออ มันน่าจะมีฉากตายก่อนหน้านี้นะ แต่ผมรอดมาได้ตลอดเลยแล้วผมก็โปรเหมือนกันเนี่ย ยังไม่ตายยังไม่ตาย อาจจะไม่ตายตลอดเกมก็ได้ใครจะรู้ครับ เอาไงต่อเดีย อืม ปล่อยไว้แบบนี้เลยมันก็จะดูใจจืดใจดำไปหน่อยนะ ดูแลสักพักก่อนดีกว่าประจำห้องจะมาไหม แต่ถ้าอยู่นานไปก็อาจจะมีแววที่เธอจะลุกขึ้นมาฆ่าเราดื้อๆ ไม่รู้ว่ายาอัมพาตจะมีแรงถึงขนาดไหน เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่เธออยากให้เป็นนะครับ เราอยู่สองต่อสองในห้องพยาบาล ที่เธอจะสามารถลอบฆ่าเราได้โดยไม่มีใครเห็น ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการแล้ว แต่ปล่อยไว้แบบนี้มันก็มันก็น่าสงสารเนี่ย <laughs> อืม ผมไม่คิดว่าผมจะ ลองเธอเฟื่อฟ้ามาตลอดแบบนี้ ผมไม่คิดว่าแค่ตรงแค่ไอ้ ตรงเนี้ยมันจะผมจะทำให้ผมถูกฆ่าได้หรอกนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง ผมขอเช็คกล้องแป๊บหนึ่งนะ โอเคยังอัดอยู่ อัดอยู่ปะโอเคอีกยี่สิบนาทีผมต้องเช็คกล้องนะเพราะกล้องมันอัดได้แค่หนึ่งชั่วโมงไงโอเค อืม ดูแลแล้วกันครับไหนๆก็มาถึงนี่แล้วนะไม่คิดว่าจะฆ่าเราเราได้หรอก <laughs> ลองซื่อบื้อมาขนาดนี้ก็ซื่อบื้อให้ตลอดแล้วกันนะ เราเลื่อนเก้าอี้ที่อยู่ใกล้ๆมานั่งข้างๆเตียง ทาจิบานะค่อยๆเหลียวกลับมาเมื่อเห็นผมนั่งอยู่แววตาเธอดูตกใจเล็กน้อย ก็แค่นั่งรอจนกว่าอาจารย์ห้องพยาบาลจะมาเท่านั้นน่ะจะปล่อยผู้หญิงที่จับตัวไม่ได้อยู่คนเดียวได้ยังไงอืมนั่นก็ด้วยครับนั่นก็ด้วย แก้มของทาจิบานะเริ่มขึ้นสี่ครั้งเอาแล้วไงเอาแล้วไงแต่เหมือนเธอได้สติบางอย่างเลยเพ่งมองเราแบบไม่ไว้ใจ ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกนะเธอคิดจะทำฉันอยู่คนเดียว เฮ้ยฉันควรทำมาทำอะไรแหละ พูดอยากเล่นแค่นั้นเธอกลับคิดเป็นจริงเป็นจังไปไกลที่รู้เพราะแววตาเธอมันบอกชัดเจน <laughs> ล้อเล่นหรอกนะฉันไม่ใช่คนประเภทฉวยโอกาสสักหน่อย ทาจิบานะหรี่แววตาลงเล็กน้อย ไม่เชื่อตามใจเธอ รู้สึกเหมือนมีคนเข้าห้องมาแล้วอาจารย์หรือเปล่า อ้าวมีคนไข้มาเหรอเนี่ย สวัสดีครับอาจารย์ อ้าวอาจารย์ผู้ชายเหรอ ตอนก็ตอนแรกเพราะ image อาจารย์ห้องพยาบาลน่าจะเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะครับอบไปอมอกโตๆแล้วก็ใส่ถุงน่องแล้วก็กระโปรงขาสั้นอะไรเงี้ย <laughs> อะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นผู้ชายอ่ะ ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่ลองหล่อแบบนี้ทำไมผมคิดว่าอาจารย์นี่มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลยเปล่าวะ เป็นหัวหน้าของอีนางเอกปะ เออเรายังไม่รู้เลยนะว่าองค์กรของนางเอกมีอะไรบ้างเรารู้แค่ว่าเธอเป็นนักฆ่าสมัครเล่นแต่ไม่รู้ว่าส่งมาจากไหนแล้วทำไมเราต้องกลายเป็นบททดสอบของเธอ อาจารย์นี่ไออาจารย์พยาบาลนี่เริ่มผมจะเริ่มสงสัยแล้วทีเออเนี่ย Bankgarmo เองเหรอ ที่ยอมมาห้องพยาบาลแบบนี้หมายความว่ายอมให้ผมตรวจสภาพร่างกายแล้วใช่ไหมครับ ฮะเกี่ยวอะไรกับเราอะ เออไม่ไม่ไม่ใช่แล้วครับอาจารย์เออผมส่งทาจิบาน่าต่างหากเราอาจารย์จะมาตรวจอะไรผมเนี่ย <laughs> เน่าเสียดายจังแล้วคุณทาจิบาน่าไม่สบายตรงไหนเหรอครับ อาจารย์อะไรกับกูปะวะ <laughs> เราเล่าเรื่องที่ทาจิบาน่ากินยาพิษของตัวเองแต่แปลงเรื่องราวให้ดูน่าเชื่อเล็กน้อย <laughs> ไปบอกว่ากินยาพิษที่ตัวเองวางไว้เขาก็สงสัยสิใช่ไหม สรุปว่าเธอทานไส้กรอกที่คุณแม่วางสลับไว้กับลูกอมยาเบื่อหนู <laughs> มาทันยาจึงออกมา นี่มันโกหกแล้วเนี่ย ไส้กรอกที่คุณแม่วางสลับกับลูกอมยาเบื่อหนู โอเคโอเคโอเค ครับก็ทำนองนั้นนะ <laughs> ไม่ต้องหันกลับก็ไม่ต้องหันกลับไปก็รู้เลยทาจิบานะกำลังโกรธจะไฟท่วมตัวกูนี่โกหกไม่เนียนนะผมเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะต้องเข้าใจ <laughs> เข้าใจแล้วครับที่เหลือให้ผมดูแลเธอเองว่าแต่ Bankgarmo ไม่สนใจตัวร่างกายกู กูว่าไม่ใช่ กูว่าอาจารย์นี่แม่งคิดอะไรกับกูแน่เลยวะตรวจร่างกายกูเห็นหน้ามึงหลอกกูเลยไม่ได้ว่าอะไรนะ ชิบหายแล้วอีอาจารย์มึงมายาโอยอะไรแถวนี้เนี่ยฮะ ไปไกลๆเลยนะ ฝากดูแลเธอด้วยนะครับอาจารย์โอเคถ้างั้นเราก็ไว้ใจอาจารย์ได้ครับเพราะแม่งยาโอย <laughs> ตอนแรกจะให้อาจารย์หน้าหล่ออยู่กับเธอก็อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่า กูไว้ใจมึงแล้ว <laughs> แต่กูไม่ไว้มึงกับกู <laughs> ผมแต่บอกแล้วรีบออกมาจากห้องทันที <laughs> กูรู้เลย ถึงแม้จะเป็นอาจารย์แปลกๆไปสักหน่อยแต่เรื่องรักษาการเจ็บป่วยไว้ใจเขาได้เลย อืม ไปหาอะไรกินกันดีกว่า นึกแล้วเชีย ขนาดเรายังหิวจนไส้แทบขาด และถ้าจิบาน่าที่กินข้าวกล่องได้ไม่ถึงสองคำเออเนะอืมอืมอืมซื้อให้หน่อยไหม ปัญหาก็คือ เหลือขนมปังไส้ถั่วแดงแค่อันเดียว ต้องคิดดิเหรอพระเอก เมอร์เลอ <laughs> นี่ไม่ใช่เดนโอถุย อดกินไปเลยครับพระเอกเมอร์เลอ ชื่อไม่ได้ฮะ เอากลับมาต่อ ยีต้อนรับอ้าว Bankgarmo เองเหรอเธอคงยอม อีอาจารย์ผมเอาอาหารกลางวันมาให้ทาจิบาน่าโอเคพอดีเธอยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงไม่ต้องมายาโอยแถวนี้อาจารย์ไปไกล เออถึงจะน่าเสียดายแต่ก็ตามสบายเลยครับ <laughs> อาจารย์แม่ง <laughs> อาจารย์มึงอย่าชัดเจนหน่อยดีวะเฮ้ยมึงปิดบังความรู้สึกของมึงบ้างงี้ เราเดินไปวางขนมปังบนโต๊ะเล็กๆข้างเตียงทาจิบาน่า เอานี่เอามาฝากกินข้าวกลางวันไม่อิ่มเลยไม่ใช่เหรอ ทาจิบาน่ามองหน้าเราตาไม่กระพริบอ่านแววตาเธอแล้วคงกำลังสับสน คิดอะไรมากแล้วกูไม่ได้คิดจะทำอะไรเธออยู่แล้ว ก็วันนี้ก็พอแค่นี้แหละเหลือเวลาตั้งอีกสองวันก่อนถึงวันหยุดนะก็มีมีโอกาสแล้วก็ลองลงมือได้ได้ฉันไม่หนีไปไหนหรอกกูลองมาฆ่าอยู่เนี่ย <laughs> พี่ถึงสถานการณ์แล้วมันก็แปลกๆนะ แต่กับทาจิบาน่าแล้วก็โอเคนะโมเอะดี <laughs> อ๋อแล้วก็อย่าตะการนะเดี๋ยวจะติดคอ <laughs> พอพูดจบไปตาที่บาน่าลุกโชนไปด้วยเพลิงกูจะจุดไฟทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ ก็แปลว่าวันนี้เราก็รอดตายอีกวันหนึ่ง <laughs> Bankgarmo ไม่เปลี่ยน อีอาจารย์ลาก่อนครับอาจารย์ มึงนี่เช้าซีจริงเลยโอ้โห กูไม่อยากโอยกูก็บอกอยู่ ผ่านมาอีกวันแล้วใช่ไหม Bankgarmo ชิมว่าอะไรเขายืมล็อกกันบ้างหน่อยดิเมื่อคืนฉันลืมสนิทเลยอ่ะ มึงยุ่งกับนักกล้ามอยู่ <laughs> จะไม่มีเวลาทำการบ้านเลยป่ะ <laughs> นายลืมอะไรหรือเปล่าการบ้านนะอาจารย์แบ่งโจทย์ให้ตามที่นั่ง ตัวที ขออนุญาตพักกินน้ำแป๊บนึง โอเค นายลืมอะไรหรือเปล่าการบ้านนะอาจารย์เขาแบ่งโจทย์ให้ตามที่นั่งนะเพราะงั้นโจทย์ของนายกับของฉันไม่เหมือนกันเลยหรอก แบ่งโจทย์ตามที่นั่งโฮลี่เชียอาจารย์ไม่โคตรขยันน่ะ โรงเรียนนักเรียนมีสี่สิบคนในห้องแม่งแบ่งโจทย์สี่สิบคนไม่ต่างกันเลยอาจารย์แม่งขยันจริงครับอาจารย์นอกจากจะสวยแล้วก็ยังขยันด้วยนะ <laughs> ขยันเกิน อ้าวนี่แย่ดิกันว่าวันนี้อาจารย์เขาจับรวมคะแนนด้วยอืมก็สวยไปแล้วกันมึง สวยสิโฮมรูจะเริ่มอีกไม่ช้าด้วยเนี่ยอีกอีกไม่ถึงชั่วโมงแล้วทำไงดีทันไหมเนี่ย ก็แล้วช่างมึงแล้วกันกูทำอะไรไม่ได้นะ นี่กูต้องหาคนที่ทำการบ้านโจทย์ข้อเดียวกับนายเสร็จแล้วแถมยังอยากให้นายยืมลอกจนตัวสั่นอีกต่างหาก อ๋อมีคนที่เหมือนกันด้วยเหรออ๋อโอเคโอเค และใครล่ะอย่าบอกนะว่ามียังต้องถามอีก <laughs> หน้าแดงเลยนะไม่โมเอะหรอกนะ <laughs> สาด ทาทาทาโถเจียวคุมไม่รังเกียจแล้วก็ยืมสมุดฉันก็ได้นะจ๊ะ และเธอหน้าแดงทำไมเนี่ย มันมันไม่ใช่สิต้องรบกวนด้วยครับอ้าวยอมเลยเอาแล้วไงมึง โทชิโอกูนึกว่ามึงจะ ตอนแรกเห็นมานึกว่าเป็นเสือผู้หญิงชิบหาย สิ้นลายกันนักกล้ามนะโอเค ด้วยความยินดีจ้า จะว่าไปแล้ว มีใครเห็นทาจิบาน่าบ้างไหมอ่ะนี่ใกล้จะโฮมรูมแล้วนะ ฉันไม่เห็นเลยนะ ฉันก็มาเห็นเหมือนกันจ้าตกลงเคนชิโร่เลยใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมเธอจะเป็นอะไรหรือเปล่าฉันไม่เห็นตั้งแต่พักเที่ยงของเมื่อวานเลยนะ เฮ้ยไม่ใช่เป็นอัมพาตเลยใส่ยาแรงไปเปล่า <laughs> ไม่รู้ดิตอนไปส่งที่ห้องพยาบาลก็เห็นแข็งแรงดีอยู่เนี่ย หรือไม่ก็ทำอะไรแปลกๆจนเลยเวลาเรียนแน่นอนเลยอืม เธอยิ่งทำอะไรซุ่มซ่ามอยู่ด้วย ไม่ใช่วางแผนแล้วเกิดโดนเองหรือเปล่า <laughs> เพิ่มลืมเลยละค่ะทุกคนแยกย้ายประจำที่กันได้แล้วโอเค เออเสร็จแล้วทำเวลาพอดีเลยเขาจะมาโคจิมะอ่าเข้ากันได้ดีนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวด้วยความยินดีจ้า คงไม่ได้รู้สึกไปเองหรอกนะที่เรารู้สึกได้ถึงความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปแล้วสักคนนี้ <laughs> มึงเริ่มชินกันแล้วใช่ไหมกูเห็นนะแต่ว่า เธอกำลังทำอะไรอยู่นะทาจิบาน่า กลายเป็นกูแล้วทุกวันนี้กูไม่มีประจิตประใจจะเรียนเลยเนี่ยกูพารานอยไม่ทาจิบาน่าจะฆ่ากูก็พาราน่าไปทำอะไรอยู่เนี่ยกลายเป็นเราเริ่มพารานอยเหมือนกันครับ เย็นแล้ว ฮึบอืม เลิกเรียนสักทีนะงั้นวันนี้ฉันกลับก่อนนะ อืม ถือว่าวันนี้ทาจิบาน่าขาดเรียนจริงๆด้วยดิ แปลกชะมัดเลยน่าจะอยากฆ่าเราจะกระตือรือร้นเนี่ยอยากจะฆ่าเราใจจะขาดไม่ใช่เหรอ Bankgarmo ครับอาจารย์ เชื่อใบงานฉบับนี้ไปส่งให้คุณจิบาน่าที่หอพักเธอได้ทีได้ไหมจ๊ะอาจารย์แนบที่อยู่ไว้ให้ในซองกระดาษแล้วค่ะ ทำไมมันจังหวะหมอมอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเป็นถ้ามันมาแนวนี้ผมคิดว่าทาจิบาน่าท่าทางจะป่วยอยู่แน่เลย <laughs> โอเคนะ เอาไงดีอะไปที่ถึงห้องพักกับเธอเนี่ยนะ ถึงจะไม่เดือดร้อนแต่ก็อดคิดไม่ได้ว่านี่จะเป็นแผนการของเธอหรือเปล่า แผนการเตรียมกับอาจารย์เพื่อจะพาให้เอาเราไปที่ห้องหอพักของเธอเนี่ยนะ มันจะนั่นไปไหม <laughs> เอาไงดีอะ จะบ้าเหรอนี่มันโอกาสดีที่จะได้อีเวนต์ใหญ่แล้วไม่ไปก็บ้าแล้ว save ก่อน <laughs> เอางานเอาไปงานไปส่งไม่เป็นไรหรอกมั้ง อย่าไปกลัว อือหือนี่หอพักของทาจิบาน่า คุ้นๆว่าฉากนี้ผมเคยเห็น มันไอฉากที่มีบ้านแล้วก็มีตึกแบบว่าสูงแบบว่าบดบังแสงอาทิตย์เนี่ยคล้ายๆจะเป็นเรื่องบ้านของโทราโดล่าป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่นี่เหรอหอห้องพักของทาจิบาน่า รู้สึกจะอยู่ชั้นสองสินะ ก๊อกก๊อก ทาจิบาน่าอาจารย์ฉันเอาใบงานมาฝากเนี่ย เธอไม่ตอบกลับไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่หรือเปล่า จะบ้าเหรอนี่มันอีเวนต์สำคัญเว้ยเข้าไปเลยอย่าได้กลัวตะโกนเรียกดูอีกที ทาจิบาน่าอยู่หรือเปล่าฉันเอง Bankgarmo รายการตอบสนองเช่นเดิม นี่ว่าถ้าได้ยินเสียงชื่อเราแล้วจะรีบออกมาแทงมีสายจึก <laughs> เธอไม่อยู่ในห้องเหรอ ประตูไม่ได้ล็อก จัดไปนะ <laughs> ฉันไม่น่าไว้ใจเลยแฮะ ทาจิบาน่า เป็นไงเป็นกันมาถึงนี่แล้วเว้ยอ่าเข้าไปแล้วนะ <laughs> บรรยากาศวังเวงชอบกลแฮะ ทาจิบาน่าอยู่ปะเนี่ย ห้องนี้ก็ไม่มี ห้องนั้นก็ไม่มา ตกลงว่าเธออยู่หรือเปล่านะ และห้องนี้ล่ะ ทาจิบาน่า ป่วยอยู่จริงด้วยใช่ไหม ทาจิบาน่า ทาจิบาน่านอนคว่ำหน้านิ่งบนพื้นไม่ขยับเยื่อนเอาชิบหายไปแล้วนะ เรารีบไปประคองเธอขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวร้อนจีเลยไม่ใช่เหรอเนี่ยเฮ้ยทาจิบาน่า ทาจิบาน่าหายใจหอบทีตามเนื้อตัวมีเหงื่อไหลเล็กน้อยเอาไปแล้วนะเธอค่อยลืมตาขึ้นมองเราอย่างมือลอย Bankgarmo เองหรือคะ เฮ้ยไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวฉันจะพาไปนอนเตียงอะไรขอโทรตามพ่อแม่เธอก่อน เราเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ของทาจิบาน่าที่วางอยู่ใกล้ๆแล้วควานหาเบอร์ผู้ปกครองเธอ ทาจิบาน่าบีบมือข้างมือบีบมือข้างที่เราถือโทรศัพท์ไว้ฮะ ไม่ต้องเลยค่ะดิฉันอาศัยอยู่คนเดียวคุณเองก็กลับไปได้แล้วอยู่ในห้องกับผู้หญิงสองต่อสองมันเสียมารยาทนะคะ เออมันมันก็ใช่แต่ <laughs> อย่างนี้เองเหรอถึงว่าทำไมไม่มีผู้ปกครองแจ้งที่โรงเรียนว่าเธอลาหยุด เออเข้าใจแล้วเธอไปนอนพักซะเดี๋ยวฉันจะเอาไปเอาผ้าชุบน้ำมาให้ แล้วอุ้มทาจิบาน่ามานอนลงบนเตียงท่าทางเธอจะพยายามจะขัดขืนทว่ากลับไม่มีเรี่ยวแรงเพราะคิดไข้ Bankgarmo ทำไม เฮ้ยไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวเออเดี๋ยวที่เหลือฉันจัดการเองเก็บผ้าเช็ดตัวไว้ไหนอะฮะ เอ้ยอยู่ในลิ้นชักตรงนั้นนะคะโอเค โอเคลิ้นชักนี้สินะ ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดตัว อ่ะเจอแล้ว ไม่ใช่นั่นนั่นมา กู ดีนะไม่เอาไปเช็ดด้วยเนี่ยมันจะโคตรโหดเลยเนี่ย ไม่ทีนั้นถ้าเราถ้าเจอหน้าตาอยู่ที่ไม่ชั่วขณะ เดี๋ยวนี้จะอุทานยังไงดี <laughs> ต้องมาเลือกเสียงอุทานด้วยใช่ไหมโอเค เออว้าวพระเอกเราเป็นมาดนิ่งเราจะต้องเอาอุทาน อืม <laughs> กูโคตรอยากตอบข้อนี้เลยฉันอืม ฉันชอบลายหมีมากกว่านะ <laughs> เฮ้ยเหมาะกับ character พระเอกดีนะเออ อืม เออ เหมาะกับเธอดีนะแต่ฉันชอบลายหมีน้อยมากกว่า เก๊ อ้าวอ้าวมีกำลังวังชาขึ้นมาเลยเหรอ โอ้ลุกขึ้นมาตบกูได้เลยตอนแรกไม่มีเรื่องอะไรขัดขืนมันตบกูเลยนะถ้าจิบหน้าคลายมาคลายมาคว้าน้องเรียนของเธออย่างรวดเร็วอ๋อ ทำอะไรของเธอคุณค้าโลจิตหื่นกามบ้าอำนาจเผด็จการจะเกิดบนชุดชั้นใน เป็นชุดเลยไว้กู วิ่งแต่ขนาดนี้เขาไม่ต้องห่วงแล้วมั้ง <laughs> เออเขาเขาเข้าใจแล้วเออเดี๋ยวหยิบผ้าเช็ดตัวผืนนี้ต่างหากแล้ว หลักฐานแค่มือขนาดนั้นแก้ตัวน้ำขุ่นๆนะคะเอา เฮ้ยนะอย่าเพิ่งโมโหดิต้มน้ำก่อน คุณบ้า <laughs> ยังพอมีแรงใช่ไหมเอานี่บิดผ้าแค่พอดีเดี๋ยวซับเหงื่อซะ โอเคเดี๋ยวผมขอตัด แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปปรับวิดีโอให้อัดอีกชั่วโมง